สวัสดีครับนะครับกลับมาพบกับพาเพื่อนตกปลานะครับ วันนี้ครับ EP นี้เรามาอยู่ที่นี่นะครับ บ่อกังหันลมนะครับที่ โซนคลองเปรมนะครับ วันนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยปกติเราตกคลองตกแม่น้ำบ่อยแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาตกบ่อบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามีเซอร์ไพรส์นะครับแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเซอร์ไพรส์วันนี้คืออะไรนะครับเราไปดูข้างในกัน เคลียร์เรื่องค่าส่งเงินก่อน นะครับเดี๋ยวเราต้องรอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้พี่เขายังไม่มานะครับ แต่เขามีเขียนบอกไว้อยู่นะว่าห้ามนำสวายออกก็คือตกได้ก็คือทำกินตรงนั้นเลย ห้ามเอาออกนะฮะ รับหนึ่งนะ เฮียคันยังไอคันยังไงบ้างอะพี่ตกผมตกหน้าดิน
ก็ คันละ150ครับ
คันละ150ใช่ไหมแล้วก็
ใช่ ออกได้ทุกปลายกเว้นปลาสวาย
อ๋อที่ปลาคือปลาสวายใช่ไหมครับ
ใช่ครับปลาบึกปลานิลยี่สก
อ๋อ
ตะเพียนอะไรพวกนี้ออกได้หมด
ออกได้หมดใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
มีอาหารขายได้ไหมหรือว่า
มีครับ
มีอาหารขายด้วยนะครับ แล้วก็น้ำแข็งมีอาหารมีนะครับ
มีครับน้ำแข็งขายเครื่องดื่ม
เดี๋ยววันนี้ผมตกน่าจะหนึ่งกี่คันวะ
ผมก็เป็น
3 คันน่าจะ3 คันประมาณ3 คันพี่
ได้ครับ
ได้ครับแล้วจ่ายเงินเลยไหมครับ
จ่ายเลยก็ได้ครับ
โอเคงั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเคลียร์เรื่องจ่ายเงินก่อนเนาะก็ที่นี่บ่อนี้นะครับ ก็คือเราตกปลาเอาออกได้หมดนะครับ ยกเว้นปลาสวายนะครับ แล้วก็มีพวกปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สกนะครับ แล้วก็ที่บ่อเขาก็จะมีพวกอาหารปลาให้มีน้ำแข็งมีอาหารตามสั่งให้นะครับ ก็สบายๆบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เงินก่อนนะครับ วันนี้ปกติเขาจะลงปลาทุกๆวันศุกร์นะวันเสาร์คนจะเยอะมาก แต่ว่าผมก็เลยไม่ลงปลา <laughs> ไอ้ก็ต้องใช้ความสามารถแล้วทีเนี้ย
พูดถึงอาทิตย์นี้นะคือบนพาลูกไปนี่แน่เลย
จะพาลูกไปหรือเปล่า
เออโทรไปให้ไปรับหนู
ตอนนี้เราก็เตรียมของกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังเลือก ที่จุดที่เราจะนั่งกันนะครับ ก็ตอนนี้ถ้ามองไปนี่ว่างหมดเลยเนาะได้หมดเลย วันนี้คนไม่เยอะ วันนี้คนไม่เยอะนะครับ นาไปเลือกซุมแล้ว ก็บ่อวันนี้ก็ดูพอมีตัวนะ แต่ก็ยังดูเงียบๆนะครับ มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พี่เขาบอกว่าคนจะเยอะมากเลยปกติแล้ววันเสาร์ นะครับ แต่ว่าที่ผมมาสังเกตประมาณครึ่งชั่วโมงเมื่อช่วงเช้าเนี่ย มันตอนนี้มันจะมีอยู่ประมาณสี่ ทีมที่เขามาตกกันจะได้อยู่ทีมนู้นเลย พี่ที่นั่งอยู่มุมบ่อนู้นนะเขาวัดได้ปลาอยู่ ส่วนที่เหลือก็จะยังแบบเงียบๆอยู่เมื่อกี้นี้ก็ถาม น้าเขานะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดูแก๊งเรานะแก๊งพาเพื่อนตกปลา นะครับวันนี้จะได้ตัวไหมนะฮะ คิดว่าจะได้แล้วแหละถ้าไม่ได้ก็ ไม่ใช่แล้วนะระดับนี้ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้เหรอ เอ้า เฮ้ย เฮ้ยมาได้ไงเฮีย
เฮ้ย
เอ้ย
จิ๊บ
ไหนมาเนี่ย
สวัสดีครับผมพาเพื่อนตกปลาครับผมตอนนี้เราเพื่อนกลับมาแล้วครับผม คิดถึงกันไหมครับผมหายหน้าไป1 ปีเต็มๆครับตั้งแต่แม่กลองเลยมั้งตั้งแต่แม่กลองเลยครับคลิปที่ผมเสนอหน้ามาก็คือแม่กลองเลยครับรับไปรับมาก็10
ไม่กอง
EP กว่าแล้วครับที่ผมไม่โผล่หน้ามานะครับผมนี่ก็เหมือนเดิมครับมา full team ครับนะอาร์ตอาทิตย์ครับฝากอาทิตย์เป็นพิธีกรชั่วคราวมา1 ปีเต็มๆครับก็ขอบคุณอาทิตย์มากครับวันนี้ผมกลับมาแล้วครับผมเต็มตัวครับเตรียมเจอกันแน่นอนวันนี้สนุกสนาน แน่นอนครับบอกบรรยากาศดีนะที่เราจะพูดไปหมดแล้วนะครับ ก็อย่าลืมครับผมกับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับช่องพาเพื่อนตกปลาของเราด้วยนะครับผมวันนี้ผู้ทีมเตรียมเจอกันแน่นอนครับผมวันนี้ ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วครับผมก็ลงไม้แรกกันไปแล้วครับ3 คันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันนะว่า วันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างครับสำหรับหมายนี้ครับคุยน้าอาร์ตก่อนเลยครับน้าอาร์ตว่าไง
บรรยากาศดีครับหมายนี้
บรรยากาศดี
บ่อเนี้ยบรรยากาศดีครับแต่ไม่รู้ว่าปลามีหรือเปล่า
มีผมเห็นแล้วทางนู้น
น่าจะมีน่าจะมี
น้าเขาได้ปลาทับทิมมาแล้วครับอาจิ๊บเป็นไงบ้างอาจิ๊บ
โอเคก็ ยังเงียบอยู่นะตอนเช้าลงไป
เออช่วงเช้าเงียบอยู่เงียบอยู่
กำลังดูอยู่ว่าปลามันขึ้นตรงไหน ไม่หาหลุมปลาเนี่ย
ตอนนี้กำลังหา จังหวะหาเหลี่ยมวิเคราะห์กันอยู่ครับว่าหมายนี้ต้องทำยังไงกันดีครับ ก็หวังว่าวันนี้ครับเปิดคลิปของปี
หมายใหม่
2025 หวังว่าจะมี
เอาแหติดมาปะ
โชคมีชัย <laughs> ก็หมายนี้ครับบอกกังหันนะครับว่า จะเป็นการเปิด ปีศักราชใหม่ 2025 ของเราจะหมานไม่หมานครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับผม นี่ครับด้านข้างๆก็ได้ปลาอีกแล้วครับตก หลิวนะครับด้านข้างๆเมื่อกี้มี ได้ปลา ทับทิมนะครับนี่ได้น่าจะเป็นปลานิลอีกตัวแล้วครับ
ผมมานานจัดแล้วผมเป็นชั่วโมงเพิ่งได้
แต่ผมเป็นชั่วโมงเหมือนกันครับ
เพิ่งจะได้
ก็ ยืนยันแล้วว่า บ่อมีปลานะครับนี่ ที่อยู่ที่เราแล้วครับว่า จะมีความสามารถจะเอาปลาขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวมีน้าเบียร์ตามมาครับวันนี้ ค่อนข้างจะ full team ครับ
อยู่ทีมปลาบอครับ
นะอาร์ต full team นะอาร์ตนะจิ๊บครับ นะเบิร์ดครับโรเบิร์ตกันนาเลียนแล้วก็มีสมาชิกใหม่ล่าสุดของเราคือน้าเบียร์ที่ทุกท่านอาจจะได้เห็นมาปีกว่าๆแล้ว <laughs> ที่ผมไม่อยู่นะครับถือว่าเป็นสมาชิกที่ขยันตก
มีแผนยังไงครับปีนี้24 EP ปีนี้
ตอนนี้มั่นใจว่าปีนี้ มีเดือนละ2คลิปต้องมีครับ 24คลิปแล้วผมก็จะพยายามมาให้ได้มากที่สุดเหมือนกันนะ
อ่าประมาณเดือน
มาแล้วครับน้าเบียร์
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้
อ๋อ พาเพื่อนตกปลาจะไม่ย่อท้อครับเมื่อกี้ทำสัญลักษณ์มือ
เออ เออ
มาแล้วมาแล้ว
น้าเบียร์มาแล้ว
คือเข้ากล้องไม่ได้
น้าเบียร์เข้ามาก่อนน้าเบียร์เข้ามาก่อนน้าเบียร์สวัสดีผู้ชมก่อนนะน้าเบียร์มาครับ
สวัสดีครับเอาน้ำแข็งมาส่งครับ
นี่
ครับครับได้ครับ
แข็งมาส่งน้ำแข็งมาส่ง
โอเค วันนี้ก็มากันครบทีมนะครับผม1 2 3 4จริงๆตก 3 คันนะครับก็เดี๋ยวมาลุยกันเต็มกำลังครับวันนี้พาเพื่อนตกปลาจะไม่ย่อท้อแน่นอนครับต้องมีปลาครับผม
ร้านปิดว่ะไอ้สัส นะใช่ เป็นไงบ้างได้ไป ข้าง
ตัวแรก
ปลาอะไร
เอาปลาอะไร
เฮ้ย
ดึงคันโก่งเลยครับดึงคันโก่งเลยครับจัดนั่งเพลินๆครับถ่ายไม่ทันเลยครับดูครับดู
ที่มันใส่ตัวไหน
ตัวแรกครับตัวแรกของวันนี้โอ้โหเดี๋ยวว่าใจแห้งซะแล้วครับวันนี้มา เฮ้ยดึงสู้อยู่นะ
มันไม่ใช่ปลานิล หวานปลานิลเหรอเรียก
ขอเป็นนินโบแล้วกันครับขอเป็นนินโบ
อดกินแล้วงานนี้
นินโบไอ้เหี้ยไม่มี
มันสู้แรงขนาดนี้ไม่ใช่ปลานิลหรือเปล่า
ที่ตัดเลย เฮ้ยสู้หนักอยู่นะ
อะไรอะหลุด
ไปนี่ไปนี่ไปกันนะ ตักตักตักต้องตักเหมือน
ไม่มีอะไรตักว่ะ
นี่ไงเอาแปะ ไม่ตักปลาอะไร
เรียบร้อย
เฮ้ยมันมีน้ำ
กูบอกแล้วสายมันโยก
โหต้องถ่ายอะยกศกยักษ์ ยิบผลงาน
นี่มีครีมป่ะ
น้ำ
เอาครับโอ้โหมาครับ แต้มแรกของวันนี้ครับยี่สกรถถัง ฝั่งคลองเปรมครับ บ่อกังหันมาแล้วครับ
มาไปแล้วนะครับหนึ่งแต้ม
แต้มแรกน่าจะประมาณโลนะ
จับโลหนึ่งได้มั้ง
อาทิตย์โชว์ผลงานหน่อย มาจริงครับมาจริง
นะฮะ
นี
นี่นะครับมาแล้วนะครับ
่แต้มแรกของเราครับ
นี่นะฮะ แต้มที่หนึ่ง
แต้มที่1ของปี 2025 ครับนันทิพย์อีกแล้วครับผม
ยอด
ตอนนี้ก็ 5:30 แล้วครับผมเราก็เตรียมตัวกลับกันแล้วครับก็แต้มที่มีก็1แต้มครับที่ทุกคนได้เห็นนะครับผมสำหรับปีใหม่ปีนี้นะฮะเริ่มต้นด้วย ปลาอะไรนะยี่สก1ตัวครับน่าจะประมาณโลหนึ่งนะฮะก็ก่อนจากกันไปนะครับปีใหม่นี้ก็ฝากติดตามคลิปของเราครับสัญญาว่าปีจะลงกันเรื่อยๆทีครับก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้พวกเราด้วยครับพาเพื่อนตกปลาแล้วก็นี่ด้วยครับฝากช่องมิกิแฟมด้วยครับขึ้นให้หน่อยครับผมซึ่งนี่ช่องพี่ช่องน้องเราเองนะครับฝากไปกดไลค์ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีปีใหม่แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าจะไปไหนกันฝากติดตามด้วยครับผมสวัสดี ลาด้วยนะอาทิตย์สวัสดีครับอาทิตย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ